เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยหลังใหญ่ พื้นที่กว้างๆครับขายแค่ 990,000 บาทเท่านั้นเองราคาคุ้มค่ามากเลยนะครับ น้ำไฟพร้อมติดถนนมีเพื่อนบ้าน ตัวบ้านหลังใหญ่ครับรีโนเวทนิดหน่อยก็สวยเลยทาสีนิดหน่อยสวยเลยครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมครับ อาจจะมีเปื้อนกันบ้างครับรีโนเวทหน่อยสวย บ้านหลังใหญ่ครับคุ้มๆ โครงสร้างดีนะครับไม่แตกร้าวติดถนนถึง2ด้านนะครับไม่แออัด มีพื้นที่ว่างนะครับเหลือๆเลยทีเดียวครับรอบบ้านมีพื้นที่ว่างห่างจากถนน4เลนแค่350 เมตรเท่านั้นเอง สภาพตามนี้ครับพร้อมอยู่เลยถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยครับหน้าต่างเหล็กดัดมุ้งลวดครบ นะครับ ใกล้ธนาคารด้วยใกล้ตลาด ใกล้ไปรษณีย์ มีพื้นที่เหลือๆนะครับพื้นที่เหลือนี่สร้างบ้านได้อีกเป็นหลังเลยนะครับติดถนน2ด้านบรรยากาศโดยรอบก็ไม่แออัดครับ เป็นพื้นที่ว่างนอกจากพื้นที่ก็เป็นแปลงเกษตรเป็นเพื่อนบ้านครับ อากาศดีต้นไม้เยอะร่มรื่น ราคาถูกด้วยนะครับ 990,000 บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้แปลงนี้อยู่พิษณุโลกครับใกล้กับไปรษณีย์เลี่ยงเมืองพิษณุโลก ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตด้านข้างก็เป็นถนนเข้าซอยครับ มีเพื่อนบ้านน้ำไหลไฟสะดวกบ้านหลังใหญ่ๆราคาคุ้มๆเลยทีเดียว เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเข้าไปได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ